จ้ามาชมสวนเกษตรยายวันนาแม่ใหญ่เอ้ยนี่ยายโครงการยายหลุยลุยสวน เผือกเขาจะได้ผลเลยดิแม่ยายเกือบจะได้ขุดหัวขายเลยดินี่ จ้า ก็ ไม่กี่วัน ขึ้นมาโอ้เผือกใหญ่หนำใจ จ้า ก็ส่งน้ำมาจากนู่นแล้วบ้านนู่นมาลด ชุ่มฉ่ำน้ำใจจ้ามีทั้งเผือกทั้ง ฟักทองกำลังปลูกไว้ ดูเบิ่งแม่ยาย คนขยัน จ้ะ สารพัดอย่างตอนเช้า หุงข้าว ให้ลูกให้เต้าห่อไปทำงาน แล้วก็เปิดน้ำอ่า ฉันดูหลานยายหลุยมาโลดสวนนี่ เผือกเขาอะอย่างงามแม่ใหญ่เห็นไหมเรา โอ้ไม่มาหลายวัน คิดว่าแต่มันยังไม่ใหญ่ปานนี้ ได้ผลได้แม่ใหญ่เอ้ยจ้ะนี่ขนาดนาแรงนะนี่ ถ้านาฝนมันไม่ท่วมหัวไปเลยนี่ ดูว่าแม่ยายจ้ะโครงการเจ้หลุยลุยสวนก็เลยมาชวนให้พวกเราได้ดูจ้ะเรามีระบบน้ำส่งมาถึง บริเวณตรงนี้ดูซะ นี่คือ ป่าเผือก ป่าฟักทอง ป่ามะเขือ หลายๆอย่างนู้นฝั่งนู้นมะเขือไม่ใหญ่เป็นหน่วยเลยหรอกนะมะเขือนี่จ้าหน่วยขาวกลุแลไปจ้าก็ได้อยู่ได้กิน จ้าสารพัดอย่าง เส้นทางคนขยัน ยายวันนาในโครงการเจ้หลุยลุยสวนก็เลยชวนมาดูนี่แหละพี่น้อง ดูเบิ่งปะไรแม่ยายเอ้ย